สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะพามาที่ฮาร์เบอร์แลนด์อุดรธานีนะคะ ที่ตึกคอม ซองใหญ่กับตะลุยกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นกันด้านในนะคะ อันดับแรกก็มาที่สไลเดอร์กลมๆสีเหลืองนี้กันเลย เริ่มต้นด้วยที่น้องใหญ่บัวผู้ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะ ก็สไลเดอร์ลงมาแล้วก็ไปปีนภูเขากัน ดูความที่ว่าไม่สนเลยของน้องใหญ่บัวนะคะ ก็ปีนขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก่อนผีอีกนะคะ เดี๋ยวผีก็ตามไปแล้วก็ มาสไลด์ลงในไอ้กล่องเรื่องนี้แหละค่ะ ต่อไปนะคะก็มาอีกหนึ่งกล่องนะคะ เป็นสีขาวสีดำคู่ของพี่ใหญ่ไม่นี่มาปลองสะเทือนกันเลยทีเดียว
มาเลยค่ะ
สไลเดอร์นี่ก็สูงมากนะคะ แต่น้องใหญ่บัวก็ไม่เคยกลัวอะไรอยู่ดี สนุกมากนะคะทุกคน ที่เทมโปลีนนะคะ เทมโปลีนอันนี้ก็เล่นกันสักพักใหญ่เลยล่ะค่ะ มันก็สนุกนะคะ เด็กชอบค่ะ กดไปกดมา อันนี้แม่เตือนเวลาให้เร็วขึ้นก็ไปไต่ปีนป่ายกันต่อนะคะ ของเล่นก็มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน มันสนุกมากเลยค่ะ ก็เป็นวันแรกที่เราไปอุดรกันนะคะ ก็ไปกันเลยที่ตึกคอมตึกนี้ น้องยายบัวเรียกร้องอย่างรุนแรง ฮาร์เบอร์แลนด์ตึกคอม เล่นกันไป2 ชั่วโมง คิดว่าก็ไม่เหนื่อยกันเลยนะคะ ดูขาของพี่ใหญ่ไม่ก่อน ไม่เคยทันน้องเลยคนนี้ น้องชนะตลอด อ่ะแล้วก็ ไปต่อกันที่โซนห้อง
นู้นน่ะมีอย่างนู้นด้วยนะ
ของเล่นที่เบาๆนะคะ
มีที่ปีนนู้นแล้วก็สไลเดอร์ลงมา
ก็จะมีพวกระบายสีอะไรด้วยนะคะ
เร็ว
ในนี้ก็มีพร้อมเลย แต่ที่ชอบที่สุดกันนี่แหละค่ะ ปีนภูเขาแล้วก็สไลเดอร์ลงมานะคะ ไปกันเลยพี่ใหญ่ไม่นี่ตามน้องตลอดเลย น้องอันนำหน้าตลอดน้องไม่กลัวอะไรเลย ปิดเทอมนะคะก็พาเขาไปปลดปล่อยสกิเรียนกัน
ไปไหนกันไปไหนกัน
มาก็4-5 เดือน
ป๊าป๊าลงด้วย วู้
สนุกมากเลยนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ อะไรนะ ที่ไหน ที่ตึกคอมอุดรไปเล่นกับพี่หมายไปหรือเปล่า
ยังไม่ยอมมากัน
วันนี้คุณหมอรักษาคนไข้หรือยัง อ๋อ คนไข้เป็นอะไรครับวันนี้
แมว
อ๋อ แมวเป็นอะไรมา
ไม่รู้
อ๋อ คุณหมอต้องตรวจก่อนใช่ไหม โอเค คุณหมอตรวจก่อนดูซิแล้วก็บอกอาการนะว่าน้องแมวเป็นอะไร
ผลหัวใจเต้นค่ะ
อืม